สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกันครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ ท่านที่ฟังรายการนี้อยู่ น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ใฝ่ฝัน อยากจะเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในทุกๆวัน หรืออยากจะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว การงานหรือความสัมพันธ์ และในวันนี้ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่อยากจะหยิบยกมาพูดคุยกันครับ เป็นหนังสือที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่ามันอินมากๆ และคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกท่านที่กำลังตามหาหนทางที่ซ่อนอยู่ในใจ นั่นก็คือหนังสือชื่อว่า Manifest Dive Deeper ดำดิ่งลึกซึ้ง ไปให้ถึงทุกปรารถนาครับ หนังสือเล่มนี้เป็นผลงานของ RoxieNafousi ครับ ถ้าใครเคยได้ยินชื่อนี้แล้วล่ะก็ น่าจะพอคุ้นเคยกับหนังสือเล่มแรกของเธอ ที่ชื่อว่า Manifest ซึ่งเป็นกระแสมากๆในช่วงที่ผ่านมา เล่มนี้เป็นภาคต่อที่เข้มข้นขึ้น ลึกซึ้งขึ้น สมชื่อ Dive Deeper จริง ๆ ครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกับคำว่า Manifestation กันก่อนนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย มันคือกระบวนการของการใช้ความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเราในการดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาให้เข้ามาในชีวิต พูดง่ายๆ คือ การทำให้ความฝันของเราเป็นจริงนั่นแหละครับ แต่มันไม่ได้หมายถึงแค่การคิดบวก หรือการขอพรลอยๆ นะครับ มันมีกระบวนการที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้งกว่านั้นมาก หนังสือ Manifest Dive Deeper เล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่หนังสือทฤษฎี แต่มันคือคู่มือที่จะพาเราดำดิ่งลงไปในแก่นแท้ของ Manifestation ด้วยการนำเสนอแบบฝึกหัดคิดลึกซึ้ง ที่จะช่วยให้เราเข้าใจและนำไปปฏิบัติได้จริง ผู้เขียนบอกว่านี่คือการสานต่อเวทมนต์แห่งการใช้จิตดลบันดาล ซึ่งหมายความว่ามันคือพลังภายในตัวเราที่เราสามารถใช้มันเพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่เราต้องการได้ครับ แก่นเนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้ คือการพาเราไปสำรวจ เจ็ด ขั้นตอนหลักของการ Manifestation อย่างลึกซึ้ง โดยเน้นย้ำว่าแต่ละขั้นตอนไม่ได้เป็นเพียงการทำตาม checklist แต่เป็นการทำงานกับจิตใจ อารมณ์ และความเชื่อของเราเอง ลองมาดูกันนะครับว่า เจ็ด ขั้นตอนที่ว่ามีอะไรบ้าง และหนังสือเล่มนี้อธิบายแต่ละขั้นไว้อย่างไร หนึ่ง. รู้ว่าคุณต้องการอะไรอย่างแท้จริง Clarity on what you truly want หลายคนอาจคิดว่าเรื่องนี้ง่าย แต่จริง ๆ แล้วมันยากกว่าที่คิดครับ บางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไร เราอาจจะแค่อยากได้ตามที่คนอื่นมี หรือตามที่สังคมบอกว่าดี หนังสือเล่มนี้จะพาเราสำรวจความปรารถนาที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ผิวเผิน แต่เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่า และเป้าหมายในชีวิตของเราจริง ๆ คุณร็อกซี่แนะนำให้เราใช้เวลาในการเขียนบันทึก หรือการนั่งสมาธิเพื่อขุดลึกลงไปในใจ เพื่อให้ได้ความชัดเจนที่แท้จริงครับ สอง. กำจัดความกลัวและความเชื่อที่จำกัด Remove fear and limiting beliefs นี่คือจุดที่สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะบ่อยครั้งสิ่งที่ขัดขวางเราไม่ให้ไปถึงความปรารถนา ก็คือความกลัวและความเชื่อฝังใจที่เรามีอยู่ภายใน เช่น ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่มีความสามารถ มันเป็นไปไม่ได้หรอก หรือฉันไม่คู่ควร หนังสือเล่มนี้จะสอนให้เราเผชิญหน้ากับความกลัวเหล่านี้ ทำความเข้าใจที่มาของมัน และค่อยๆ ทลายกำแพงความเชื่อที่จำกัดเหล่านั้นลง โดยอาจจะใช้เทคนิคการยืนยันกับตัวเอง affirmations หรือการบำบัดจิตใจแบบต่างๆ สาม. ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ Live as if you already have it. ขั้นตอนนี้คือการรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่การจินตนาการ แต่เป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทัศนคติ และพลังงานของเราให้สอดคล้องกับอนาคตที่เราปรารถนา เช่น ถ้าคุณอยากมีสุขภาพดี คุณก็จะเริ่มใช้ชีวิตเหมือนคนที่มีสุขภาพดี กินอาหารที่ดี ออกกำลังกาย หรือถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการงาน คุณก็จะเริ่มทำงานด้วยทัศนคติของคนที่ประสบความสำเร็จ การทำเช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจักรวาลและจิตใต้สำนึกของเรา สี่. พลังของการลงมือทำ Take Inspire Action การ manifest ไม่ใช่แค่การนั่งคิดเฉยๆนะครับ เราต้องลงมือทำด้วย แต่เป็นการลงมือทำที่ได้รับแรงบันดาลใจ ไม่ใช่การฝืนทำหรือทำด้วยความเครียด ผู้เขียนจะสอนให้เราสังเกตสัญญาณต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต และคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้ การลงมือทำในที่นี้อาจหมายถึง การเรียนรู้สิ่งใหม่ การสร้างเครือข่าย การขอความช่วยเหลือ หรือการเดินหน้าทำตามแผนที่เราวางไว้ ห้า. เผชิญกับความท้าทาย Embrace Challenge เส้นทางสู่ความปรารถนาของเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับ มันย่อมมีอุปสรรคและความท้าทายเข้ามา บทนี้จะสอนให้เรายอมรับและเข้าใจว่า ความท้าทายเหล่านั้นคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และเติบโต มันคือโอกาสที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และไม่ใช่สัญญาณว่าเรากำลังมาผิดทาง การเผชิญหน้ากับมันด้วยทัศนคติที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญมาก หก แสดงความขอบคุณ show gratitude ความกตัญญูหรือการขอบคุณคือพลังงานที่ทรงพลังมากครับ การที่เราฝึกที่จะขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็จะช่วยเปิดประตูให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตมากขึ้น การขอบคุณไม่ได้มีแค่เมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว แต่เป็นการขอบคุณตั้งแต่ที่เราเริ่ม manifestation ไปจนถึงทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าดีหรือร้าย เพราะทุกอย่างล้วนมีบทเรียน หก เชื่อมั่นในจักรวาลและปล่อยวาง Trust the universe and let go ขั้นตอนนี้คือการที่เราปล่อยวางความคาดหวังหรือความยึดติดกับผลลัพธ์ แต่ยังคงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราปรารถนาจะมาถึงในเวลาที่เหมาะสมที่สุด หลายครั้งที่เรายึดติดมากเกินไป จนกลายเป็นการสร้างแรงต้าน หนังสือเล่มนี้จะสอนให้เราเชื่อในจังหวะเวลาที่เหมาะสมของจักรวาล และปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามธรรมชาติ หลังจากที่เราได้ทำทุกอย่างในส่วนของเราแล้ว ข้อคิดและข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ สิ่งที่ผมรู้สึกได้หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้จบ คือ Manifestation ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์คาถาเหนือธรรมชาติ แต่มันคือศาสตร์ของการใช้ชีวิตที่ผสานเข้ากับหลักจิตวิทยาและพลังงานของเราเองครับ มันคือการทำงานกับตัวเองจากภายในสู่ภายนอก เราไม่สามารถ manifest สิ่งที่เราต้องการได้ หากเรายังมีความคิดหรือความเชื่อที่ขัดแย้งกับสิ่งนั้นอยู่ภายใน การลงมือทำสำคัญไม่แพ้การคิด หลายคนเข้าใจผิดว่า manifestation คือการนั่งคิดเฉยๆ แต่หนังสือเล่มนี้ย้ำชัดเจนว่าต้องมีการลงมือทำที่สอดคล้องกับเป้าหมายด้วย ความสม่ำเสมอและความเชื่อมั่นคือหัวใจ การทำเพียงครั้งเดียวอาจไม่พอ แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญที่สุด คือต้องเชื่ออย่างหมดใจว่าสิ่งที่เราปรารถนานั้นเป็นไปได้จริง การยอมรับและเรียนรู้จากอุปสรรค ทุกความท้าทายคือบทเรียนที่จะทำให้เราเติบโตและเข้าใจตัวเอง การขอบคุณเป็นพลังงานบวกที่สำคัญมาก ยิ่งเราขอบคุณมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น การนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันและการทำงาน ตอนนี้เรามาดูว่าเราจะนำแก่นเนื้อหาเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างที่จับต้องได้มาให้ฟังครับ ในชีวิตประจำวัน ด้านความสัมพันธ์ หากคุณปรารถนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกับคนรัก ครอบครัวหรือเพื่อน ลองใช้หลักการ Manifestation ด้วยการเริ่มต้นจาก รู้ว่าคุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหน ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น เข้าใจ เห็นอกเห็นใจ จากนั้นให้กำจัดความเชื่อที่จำกัด เช่น ฉันไม่เคยเจอคนดีๆ หรือฉันไม่คู่ควรกับความรักที่ดี แล้วเริ่มใช้ชีวิตราวกับว่าคุณมีความสัมพันธ์แบบนั้นแล้ว เช่น เป็นคนที่มีความสุข มีพลังบวก ให้ความรักกับตัวเองและคนรอบข้าง สุดท้ายคือ ลงมือทำ เช่น เปิดใจพูดคุยกับคนในครอบครัวมากขึ้น ใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน และขอบคุณในความสัมพันธ์ดีๆ ที่คุณมีอยู่แล้ว ในทางสุขภาพ หากคุณต้องการมีสุขภาพที่ดีขึ้น เริ่มต้นด้วยการรู้ว่าสุขภาพที่ดีสำหรับคุณคืออะไร เช่น แข็งแรง มีพลัง ไม่เจ็บป่วย กำจัดความเชื่อที่จำกัด เช่น ฉันอายุมากแล้ว ร่างกายก็ต้องเสื่อมตามวัย หรือฉันไม่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วเริ่มใช้ชีวิตเหมือนคนสุขภาพดี โดยปรับพฤติกรรมการกิน การนอน และเริ่มลงมือทำ เช่น วางแผนการออกกำลังกายเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน หรือศึกษาเรื่องอาหารที่มีประโยชน์ และอย่าลืมขอบคุณร่างกายของคุณที่ทำงานให้คุณในทุกๆวัน ในการทำงาน การตั้งเป้าหมายในอาชีพ หากคุณต้องการความก้าวหน้าในอาชีพ หรืออยากจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง ให้ใช้ขั้นตอนแรกคือ รู้ว่าคุณต้องการอะไรอย่างแท้จริง ตำแหน่งอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ หรือผลลัพธ์ทางธุรกิจที่ชัดเจนที่สุด กำจัดความกลัวและความเชื่อที่จำกัด หลายคนมักจะมีความเชื่อว่า ฉันไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นหัวหน้า หรือธุรกิจนี้มันยากเกินไป หนังสือจะช่วยให้เราทลายกำแพงเหล่านี้ การทำงานอย่างมีเป้าหมายและพลังงานที่ต้องการ การใช้ชีวิตราวกับว่าคุณบรรลุเป้าหมายแล้ว ในที่ทำงาน หมายถึงการทำงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ราวกับว่าคุณประสบความสำเร็จไปแล้ว การลงมือทำอย่างมีแรงบันดาลใจ การลงมือทำในที่ทำงาน อาจหมายถึงการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า หรือการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การเผชิญกับความท้าทายในที่ทำงาน เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรค ไม่ว่าจะการทำงานพลาด หรือการเจอปัญหาที่ไม่คาดฝัน ให้มองว่ามันคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ไม่ใช่ความล้มเหลว การขอบคุณโอกาสและทีมงาน การแสดงความขอบคุณต่อโอกาสที่ได้รับ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ให้การสนับสนุน หรือขอบคุณลูกค้าจะช่วยสร้างพลังงานบวก และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาสู่การทำงานของเรามากขึ้น ข้อควรระวังและสิ่งที่ต้องจำ Manifestation ไม่ใช่การนั่งรอปาฏิหาริย์แต่คือการทำงานร่วมกันระหว่างจิตใจ การลงมือทำและความเชื่อมั่นที่แน่วแน่ ผู้เขียนย้ำว่าสิ่งสำคัญคือการดำดิ่งลึกซึ้งเข้าไปในกระบวนการนี้ ไม่ใช่แค่ทำตามสูตรสำเร็จ และต้องใช้เวลาและความอดทน สิ่งที่เราต้องระวังคือ อย่าคาดหวังผลลัพธ์ที่รวดเร็วเกินไป หรือยึดติดกับวิธีการที่จะได้มามากเกินไป บางครั้งจักรวาลอาจส่งสิ่งที่เราต้องการมาให้ในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด ขอแค่เราเปิดใจและเชื่อมั่นในกระบวนการ สรุปและบทส่งท้าย Manifest Dive Deeper ดำดิ่งลึกซึ้งไปให้ถึงทุกปรารถนา เป็นหนังสือที่ทรงพลังและให้แนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนมากครับ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นศึกษาเรื่อง Manifestation หรือเป็นคนที่เคยลองแล้วแต่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจกระบวนการทั้งหมดได้ลึกซึ้งขึ้น และให้เครื่องมือที่จะช่วยคุณปลดล็อกศักยภาพภายใน เพื่อสร้างชีวิตที่คุณปรารถนาจริง ๆ จำไว้นะครับว่าทุกๆ ความปรารถนาที่อยู่ในใจเราเป็นไปได้เสมอ ถ้าเรามีความชัดเจน มีความเชื่อมั่น และลงมือทำอย่างสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองนำแนวคิดและบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงาน เพื่อที่เราจะได้ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของรายการ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันครับ สวัสดีครับ
ฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะทำให้คุณ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกัน สวัสดีครับ